ทีมชาติไทยบินลัดฟ้าสู่ ยูเออี มโนกุนซือทัพช้างศึกตั้งเป้าพาทีมโชว์ฟอร์มหรูให้ได้ทั้ง 2 เกม เวลา 8:30 น.ทัพนักเตะทีมชาติไทยเตรียมเดินทางไปประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อทำการอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมจำนวน 2 นัดการเดินทางครั้งนี้นำโดยมาโน่โพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยพร้อมด้วยนักเตะทั้ง 24 คนมาโน่โพลกิ้งให้สัมภาษณ์ว่าการเตรียมทีมของเราในช่วง 2 วันที่ผ่านมาเป็นการฟื้นฟูร่างกายของนักเตะเป็นส่วนใหญ่แต่เมื่อวานนี้ก็ได้มีการลงแท็กติกรายละเอียดเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นเป็นแท็กติกที่จะเลือกใช้ใน 2 เกม อย่างที่บอกไปว่า 2 เกมนี้เป็น 2 เกมคุณภาพเราได้พบกับทีมที่แข็งแกร่งก็จะเป็นการวัดคุณภาพของทีมเราด้วยผมเชื่อว่าเรามีนักเตะที่ดีทั้ง 24 คนในแคมป์นี้เป้าหมายในการอุ่นเครื่องครั้งนี้เราต้องการที่จะทำผลงานให้ดีเล่นในรูปแบบของเราที่เราทำได้ดีมาตลอด แต่ครั้งนี้เราได้พบกับคู่ต่อสู้ที่ดีกว่าแต่เราก็มีการฝึกซ้อมที่ดีนักเตะทุกคนมีความกระหายที่จะเล่นและตั้งใจทำผลงานของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดเชื่อว่าเราจะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับมา ทีมชาติซีเรียมีการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชแน่นอนว่าเขาเป็นโค้ชที่เก่งมีความสามารถที่ดีแต่เราก็วัดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเขาเพิ่งมาคุมทีมชาติซีเรียเราได้ดูผลงานของเขาจากการคุมทีมชาติคองโก